ส่งให้พีคเลยครับ เดี๋ยวเจอหน้าพีคแล้วยื่นบิล เดี๋ยวพีคก็จ่ายครึ่งหนึ่งให้
ครับ
ไม่หานะคะ
800คนเนี่ย
800 คนเนี่ยนะ
เพิ่งกดกันแดดไปเก่งมาก
เขาต้องเผื่อ
ใช่ไหมล่ะ
เออต้อง
เห็นไหมทุกคนก็จะได้ใช้
อ้าวหน้าหนาวก็ยังต้องใช้นะกันแดดนะ
เออ
ใช่
ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอใน
วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย
หรอวันนี้วัน
วันนี้วันสุดท้าย
ยามเช้า
สุดท้ายแล้วอ่ะออกไปเลย
แล้วด้วย แล้วช่วงนี้อากาศแห้งผิวแห้ง
ถูก
โลชั่นทุกคน เซรั่มบำรุง อย่าลืม
นี่คือขายของจัดเลย
ก็ต้องมี
อย่าพูดอื่น
ใช่
กันแดดก็ต้อง
ไม่ความจริงใช้กันแดดและครีมมันก็เป็นตัวครีมที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเหมือนกัน
เออมันเป็น ใช่
ใช่
เนอะทุกคน
ก็ เอาสมมุติคุณออกไปข้างนอกคุณทาอะไรบ้าง คุณแชร์ทริคนิดนึง
ผมก็ทากันแดดนี่แหละ
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบก็ได้
ไม่มั่นใจอะไรพูดน้อยๆไว้
<laughs>
คำนี้พีคได้ใช้ ใช่พี่
ไม่แต่กันแดดมันสำคัญอยู่แล้ว คือใครๆก็ต้องทา
ใช่ก็ถูกก็ถูก
เออ
แต่ใครจะเสริมอะไรก็ได้แต่กันแดดมันสำคัญอยู่แล้ว
อ่า โอเค
ผิวเราโดนเนี่ยแสงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องทา มัน ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ UV
ไอ
เฮ้ย
้
ถูก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ยิ่งผมเนี่ยต้องออกไป
เก่งมาก
สอนเทนนิสเจอแดดอยู่ทุกวันเนี่ย
อือหือ
ผมต้องทาทุกวัน
อืม
อ่ะ
เธอ
กันแดดเหรอถามดิ
อันแดดเหรอ
ยากันยุงยุงกัด
เข้าได้เหมือนกัน
ห่านดินกินหญ้า
ห่านฟ้า กินยัง
ค่ะโค้ดมีคนบอก ทุกคนเหมือนกับเพิร์ลไหมคะ
พี่อยากกลับบ้านแล้ว <laughs> เขารู้อะ
ใครพูด
ว่าคุณนั่งมุดหัวอย่างเงี้ย
คุณแอบพิมพ์คุณแอบพิมพ์อยู่
เออพีคว่าอันนั้นอะ
ว่าผมพูดอะไรไม่ดีคุณมึงไปอย่างเงี้ย
สักทุ่ม35ไหมอีกสัก5 นาทีเราไปก็ได้นะ
เออ
ก็ได้นะ
ทุกคนคิดถึงทุกคนมาก
ได้
แล้วผมก็หวังว่า เราจะได้เจอกันในทุกๆงานนะครับ
พีคหน้าซีดแล้วไปไวแท้ เพราะจะรีบไปซื้อ ข้าวกิน
เอา
ใช่
เอ็นดูเพร์ลมาก I don't understand anything but still watching.
ไปหาทุกงานเลยขอบคุณครับ
อยากกด
อยากไปเจอทุกงานเลย รู้สึกสนิทกับพี่พระเอกมาก
แฟนๆบอกพีคเล็บสวยจริงเหรอ
ไม่นะครับ
สวยนะ
เหรอ
สวยกว่าของผมอะ
ขอเมนูเย็นนี้หน่อยค่ะ
ผมว่าจะเป็นข้าวไข่ข้น ไข่ข้นแฮม
I don't understand why I love you ฮะ <laughs> But I love you
อยากรวมพลตรงบันไดเลย
ข้าวไข่ข้นสอง
บันได
สองเลยเหรอ
อ๋อ
หนึ่งคงไม่พอแล้ว
ไข่ข้นแล้วเนื้อสัตว์คืออะไร
ไม่ได้แส
แฮม
มันเป็นเหมือนสแตนอะ
โถ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
อย่างอื่นก็มีแต่แฮมมันเข้ากับไข่ข้นแล้วมันอร่อยที่ร้านเนี่ย
ใส่แหนมมีคนบอก
อ๋อแหนมก็อร่อยใช่ใช่ใช่
ใส่
ข้าวผัดแหนมนี่ผมโปรดปรานมาก
คลิป
ข้าวผัดแหนมใส่หมูยอแล้วก็โรยหมูหยองข้างบนด้วย
อื้อห
หืมื
อ
คอมโบนี้ต้องสอรุ่งเรืองเท่านั้นเอ้ย
สอนลูก
สอขอนแก่น
พีคอยากหายไป พีคช่วยด้วย อยากหายไปแล้ว
เอางี้
โอ้ย
ทุกคนอย่าไปตัดขอร้อง
ทุกคนอย่าเอาไปลงนะ
ลบไปนะ
อันเนี้ย
800 คน
จากทีมงานนะ อะไรไม่ดีอ่ะทีมงานขอเลยว่าตัดทิ้งได้ไหม
ตัดทิ้งได้ไหมขอร้อง
ขอร้อง
ถ้าคลิปเหล่านี้ไปถึงลูกค้าจริงๆอ่ะเราอาจจะได้เจอพวกเขาน้อยลงนะทุกคน
ขอแก้ตัวก่อน
ใช่
ไม่สอรุ่งเรืองคือตลาดแถวบ้าน
อ่า
อ๋อ
แต่เขาขาย สอขอนแก่นเยอะเหมือนกัน
ไอ
โอเค้
มาอยู่ที่เดียวกันเป็น
โอ้ย
ใช่ใช่
สับเซต
ใช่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 
โอ้ย
โอ้ย
ทุกคน
ทุกคนช่วยด้วย
ทุกคนขอล่ะ ขอล่ะอันนี้ขอจากทีมงานเลยล่ะ มีอยู่สองอย่างคือเราจะเจอเขาน้อยลงกับพวกเขาจะมาไลฟ์กันน้อยลงเพราะว่า
ใช่
เพราะมันสดจริงๆที่แบบปาได้บอก
จริง ช็อตเมื่อกี้คือ
แต่คำว่าพี่โอ๊ยของพีคอะได้ไว้แบบเป็นมีเวลาเราแบบ
โอ้ยได้โอ้ยได้ เป็นมีม
ไม่ไหวแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนหน้านั้นไม่เอา
ได้ได้
อืมไม่เอา อย่านะ
เพอหิวเพอกำลังรวนอยู่เพราะหิว
วันนี้เราผ่านอะไรมาทั้งวันเยอะไง แล้วข้าวยังไม่เข้ากระเพาะเลย
เออ
ใช่
แต่ก็ไม่มี
มึนกันบ้างมีมึนกันบ้าง
โอ้โห
โอ๊ยอย่างเงี้ย
ไปคุณพูดดีกว่าผม
<laughs>
อย่างเงียบเลยคุณมีอะไรพูด
อ๋อ
ไม่พอคุณเงียบเดี๋ยวผมพยายามพูดอีก
โอเคโอเคโอเคโทษทีโทษทีโทษที พี่เองพี่เอง
คุณชวนเขาคุยดิ
ครับทุกคน เดี๋ยวเสาร์นี้เรามีงานนะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ EVEANDBOY สยามสแควร์วันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปมาเก๊ากัน ใช่ไหม
ใช่
ใครที่ซื้อบัตรแล้วก็รอเจอกันเลยนะครับ รอเราลุ้นเป็นผู้โชคดีกัน แล้วใครยังไม่ซื้อบัตร ตอนนี้ยังซื้อได้นะครับทุกคน
กดตรงนี้เลย
ไม่มี
อ๋อ
กดหัวใจได้ ตอนนี้กดหัวใจได้ แล้วมาเจอกันนะ ใครยังตัดสินใจอยู่นะครับ ผมบอกเลยมามาเก๊ารอบนี้คุณได้เพื่อนกลับไปแน่นอน
เฮ้ย
พวกเราเอง และ ปลายปีนี้ธันวานั่นเองนะครับ เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ทุกคน ผมบอกเลยว่า ยังไม่ได้พูด ผมบอกว่าทุกคนอยากจะเห็นสิ่งนี้มานานแล้ว แล้วก็ เราตั้งใจมาก ฝึกซ้อมมันอย่างหนัก จนมันจะเกิดขึ้น
ไม่พูดอะไรแล้ว
ไม่พูดอะไรแล้ว
และเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นอีก เร็วๆนี้ ที่ทุกคนแบบว่า พิมพ์มาว่าเอ้ยไปบนกันมา แบบอยากให้มันเกิดขึ้น หรือว่าทุกคนแบบ
อ๋อ
เรียกร้องกันเยอะเนี่ย พวกเราก็อยู่ในขั้นตอนการ เตรียมตัวนะครับ
มีคนบอกคือไว้พี่บ่าว
ฮึบไว้
เออพูดหน่อยมีคนบอก
ฮึบไว้นะ
มีคนบอกพูดหน่อย
คนเขาบอกว่า รู้ได้ไงเขาบนอะไรไว้
ก็ไปส่องดูไงไปส่อง
อาจจะบน ถูกรางวัลหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ ก็อาจจะถูกรางวัลได้
อ่า
นะ นะ ไม่รู้นะว่าจะเป็นอะไร กรีดรอไปแล้ว และสำหรับวันนี้
ตื่นเต้นทุกครั้ง
ตื่นเต้นทุกครั้ง
ผมก็ขอฝากอีกรอบหนึ่งว่า ถ้ารักกันจริงเนี่ย
อย่าทิ้ง
ก็มีแต่อะไรดีๆ ที่ตัดออกมา
อืมใช่
นะ ตลกตลก จุ๊บจุ๊บ
ดูดเสียงออกได้
แต่งาน EVEANDBOY ใครอยากเป็น
ได้
lucky fan อะ ไปช็อปตอนนี้เลยนะโค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายนะครับทุกคนวันนี้คุณทุก
สำหรับ EVEANDBOY นะครับ
ใครไปซื้อตอนนี้ขอให้ได้เลยล่ะ
ครับผมก็ ไปช็อปได้นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม มันเป็น
ในเว็บก็ช็อปได้นะเว็บ
Lucky Fan อะไรนะ
EVEANDBOY
ฮะ
ในเว็บ
ช็อปในเว็บช็อปในเว็บ
ในเว็บของ EVEANDBOY ก็
อ๋อในเว็บก็ได้
ช็อปออนไลน์ก็ได้
ช็อปได้
ใช่
นะ
นะ
ช็อปแล้วครับ ใครยังไม่ช็อปก็ช็อปได้นะครับ
ใครกดตอนนี้ขอให้ได้เป็น lucky fan เลย นี่
ผมรอเจออยู่นะ เข้าใจไหมทุกคน หืม หืม หืม
อะไรนะฝ่าย marketing โทรมาเหรออ๋อ
หืม
อุ้ย
<laughs> เรียกเพร์ลเข้าไปพบ
อุ้ย
ผมไม่ไปเลยผมหนีกลับแล้ว
โอเค
โอเค international fan
434,000
อืม
อืม
Okay, for international fan, you can meet us in Macau at our first international fan meeting in Macau. Okay,
On 7
and we'll see you there.
December.
Right.
ขอเสียงเพลหน่อยครับ ครับผม
มีแค่นี้แหละ
คุณจะโดนทันบน
อ่ะ
เราไปกินข้าวกันดีกว่า ไปกินแหนมของสอขอนแก่นกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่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 ลูกค้าต้องรักลูกค้าต้องปลื้ม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ชอบนี่บีโทเก้นคนอะ
ของคุณนี่
ของผมเอง
แต่อันนั้นมันยังพอได้ไงแต่อันเนี้ย
พอได้
แฟนมันธุ์แท้
อ่ะพี่เพิร์ลปิดไลฟ์หน่อยเราไปกันดีกว่า
ทุกคนครับ ใครยังไม่ได้กินข้าว รีบหาข้าวกินนะครับ กินดึกไม่ดีนะ แล้วใครที่กำลังกลับบ้านอยู่ก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัย ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ส่วนพวกเราวันนี้ขอตัว ลาไปก่อน เพราะว่าหิวข้าวแล้วล่ะ
เย
บ๊ายบ้าย
บาย
ขอบคุณที่มาหากันนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณทุกๆหัวใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆแรงส่งแรงเชียร์ที่มีให้กันในวันนี้
เหมือนใครสักคนเลยอะ
ส่วนวันนี้พวกเรา
เหมือนคนแก่
ไปละ
ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคน
เหรอ
จุ๊บจุ๊บ take care ครับ เจอกันเสาร์นี้
Good night.